ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับทางแฟรนไชส์ TTAB นะครับ ก็ได้มาเปิดสาขา นะครับ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งจะเป็นสาขา A013
ใช่ครับ
นะครับ เป็นของช่างหนุ่ม นะครับ เดี๋ยวให้ช่างหนุ่มนะฮะแนะนำตัวว่านะฮะ ร้านอยู่ตรงไหน หรือว่าในช็อปนะฮะทำอะไรยังไงบ้างเชิญครับ
สวัสดีครับ ที่ร้านนะครับร้านผมชื่อร้าน BB Phone นะครับ BB Phone Service ช่างหนุ่มนะครับ เปิดร้านมาก็ประมาณ10 12 ปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ร้านก็ จะเป็น เปิดเป็นศูนย์บริการของ TTAB นะครับ ซึ่ง ก็จะมีเรื่องการซ่อมที่แบบเป็นมาตรฐาน นะครับ ผมเชื่อว่า TTAB จะสามารถช่วยให้ผมและก็ทีมงานที่ร้านของผม ได้พัฒนาศักยภาพการบริการให้มากขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้ทุกคนได้รู้มากขึ้น ครับผมก็ อนาคตผมก็กะจะเปิดตลาดที่นี่นะครับ เป็นศูนย์ แล้วก็จะขยายไป ประเทศเพื่อนบ้านครับ ก็มีความใฝ่ฝันครับว่า TTAB จะช่วยผมได้
ครับแล้วก็
ครับ
มีความรู้สึกยังไงครับ ที่ได้เข้ามาร่วม ครอบครัว TTAB ในครั้งนี้ครับ
ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากครับ ที่มีธุรกิจตัวนี้นะครับ มีทีมงาน ผมว่าทีมงานตรงนี้น่าจะช่วยอะไร ร้านซึ่งให้ทุกคนได้ มีลูกค้าได้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
โอเคครับ
ครับผม
นะครับนี่ก็วันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งสาขานะครับ เป็นสาขาที่0
ครับ
A013 นะครับอำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เรื่องมือถือนะฮะเชื่อมือ TTAB ครับขอบคุณมากครับ